คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำ13 ปีขึ้นไป เพราะมีคำหยาบคาย ถ้าอยากดูความบันเทิงก็ให้พ่อแม่มาดูด้วยจะได้โปรโมทพร้อมกันฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้channel ลองครับในคลิปนี้ผมจะมา ใช้
เจอเบอร์ติด
ไม่ใช่ School Fight แล้วกันเป็น
เรียบร้อยนะครับผม
Trip Fight แล้วกันนะครับ เป็น EP แรกนะฮะก็เจอกับคุณบุ้งนะ
Ready set 3 2 1 go shoot โอเคตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชุดสนามเป็นรอบที่ 3แล้วนะครับผม
ฮะ ก็เจอกันตั้งแต่เบเบตอนนี้จนเป็น Vanguard แทนแล้วนะฮะ
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ2-1น้องลูกหมียังนำน้องเพิ่มอยู่นะครับโอเค
คือแบบว่าอย่างชอบนะฮะ
น้องเพิ่มก็ได้ไป 1คะแนนเป็น 2เท่าแล้วครับ
มาดีกว่า จั่วการ์ด 5ใบ โอ้โห โอเค
น้องทั้งสองคนจัดเด็กให้เรียบร้อยนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่สั่นเลยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลูกแรกครับ ฉลามนะครับผม
เดี๋ยว
Ready set
จะบอกเลยว่า
3 2 1 go shoot
เป็น Trip Fight EP แรกนะไม่ใช่
โอเคเย็นนะครับผม
School Fight เหมือนคลิปที่แล้วนะฮะเพราะว่า School Fight มันจะมาแค่วันจันทร์ถึงศุกร์หรือไม่ก็วันจันทร์พุธศุกร์นะฮะอะไรอย่างนี้
คือชูคิวเลยนะครับผมตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชูสนามที่เรียบร้อยทางด้านของฉลามเป็นสีฟ้านะครับ แต่ตอนนี้ฉลามก็เริ่มหมดแรงแล้วนะครับผม
โอเคเริ่มก่อน
น้องลูกหมีได้ไปอีก 1 คะแนนครับผมเป็น 3-2แล้วนะครับ
โอเคครับเริ่มก่อนเลยครับ Stand up the Vanguard โอเคจั่วแล้ว
ต่อ ไหลลง
เปิด5หา3
ปั๊บ โอเคเยี่ยม
เอ้ย
Ready set 3 2 1 go shoot
เบดมาสเตอร์ ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบ
ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชุดลงสนามเป็นที่เรียบร้อยผมทางด้านของ
ต้องเพิ่ม
เคซัสแล้วก็ดันซอสนะครับผมที่เจอกันที่กลางสนามตอนนี้นะครับ
จั่วการ์ดทิกชิวเอ้ย ride ก่อน
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ 3-2 ครับผมน้องลูกหมียังนำอยู่นะครับผมน้องลูกหมีต้องไปสัก1 คะแนนนะครับ
ride ก่อน ride ก่อนลืม ride ทิกชิวได้แล้วจั่ว แล้วก็เปิด
ในเพลงของ2เท่าครับ
5หา 3
สามกัน
เอานี่แล้วกัน เพราะว่ามีซ้ำก็ดี เพราะว่าจะได้ ride
ลูกสุดท้ายครับผมคะแนนตัดสินแล้วครับ
โอ้ ยเกินไป เกินไปพี่เกินไป โอ้ขอบคุณครับ
งูเจอดันซอสครับผม Ready set
ขอสับก่อน
3 2 1 go shoot
ทิ้งการ์ดมือใบหนึ่ง ทิ้งคีย์แล้วกัน
ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ช่วยลงแล้วครับผมตอนนี้เป็นการชุดรอบสุดท้ายแล้วนะครับว่าใครจะได้คะแนน
ไม่จำเป็น 8,000
ปล่อย
สุดท้ายไปก็เข้ารอบไปนะครับผม
ไม่มี
จะเป็นทางด้านของดันซอสหรือเปล่าหรือทางด้าน
ทำไม
มาเลย
ของด้านงูนะครับ
จั่ว ไลโดคิวทำงานเปิดห้า
ตอนนี้งูเริ่มเสียเหลี่ยมแล้วครับผมแต่ดันซอส
หา
หา
ก็เริ่มหมดแรงเหมือนกันครับโอเค
ตัวห้า
น้องเพิ่มเข้ารอบไปนะผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
สกิลทำงานเคาน์เตอร์บาร์ หาเกียร์รัน
คู่ต่อไปครับผมน้องเวเดอร์แล้วก็น้องโฟกัสครับผมมาที่สนามได้เลยครับ
โอ้โห สกิลวิ เลียคอมาเลยเหรอครับ
ตี
ไม่ป้องกันครับ
เช็คโต
โอ้โหไปการใบที่สอง
ตีนอร์มอลยูนิต
มา อ๋อไม่ได้เช็คเหรอ ลืมได้เช็ค โอเค เดียวเดียวอันนั้น โอเคคีออแวน
คู่ที่สอง
คีออก3แล้ว
เพิ่ม
stand and จัว โอ้ ride โด vanguard เปิด7โหใบที่3อันนะนี่6โอเค เรียบร้อย3ใบในมือ
โอเคเบบี้ครับ
ไหลดู
ให้ดูแล้วก็
คู่ที่3แล้วครับผม
อีกรอบ
Ready set 3 2 1 go shoot ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชูแล้วนะผมคู่ใหม่แล้วนะครับ
เปิด5 หา 3 ไม่มี
ทางด้านของน้องโฟกัสใช้ตัวสีทองนะครับผมส่วนทางด้านของน้องเวเดอร์ใช้ตัวสีแดงนะครับ
ไป
เปิด5หา 3 ทุกคน
ส่วนคะแนนแรกใครจะได้ไปเราต้องมาดูที่กลางสนามเลยนะครับผม
วันนี้มีแค่อันแข่งเบเบดนะฮะก็ถ้าใครคันรอบบ่ายโมงหรือบ่ายสองก็มาดูกันได้นะช่องแม่แอนเบเบด
ทางด้านของน้องเวเดอร์ก็ใช้ตัวเดียวนะครับ
ฮะ ก็
ทางด้านของสีทองและสีแดงตอนนี้คือหมุนน้ำอยู่ครับผมทางด้านของสีแดงก็ได้เริ่มเจาะเข้าไปด้านหลังส่วนสีทองตอนนี้เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ
แม่แกอาจจะมานะ ผมไม่รู้แม่แกไปที่ไหนนะทุกคน
โอเคผมน้องเวเดอร์ได้ไปก่อน1คะแนนครับ
เดี๋ยว ก่อนนะคิดอยู่โอเค ผมต้องตีเลย 18,000ครับ
ปล่อยครับ
ที่
Ready set 3 2 1 go shoot
จบเทิร์นครับ
ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชูลงสนามเป็นที่เรียบร้อยผมทางด้านของสีแดงเหมือนกันครับผมทั้งสองคนส่วนสกอร์ตอนนี้นะครับคือน้องเวเดอร์นำน้องโฟกัสอยู่ที่1-0 นะครับผม
รอเฟส ไลท์ เอมาสเตอร์ โรเยล
บอกเลยว่าหลายช่องน่าจะมากันเยอะเลยนะครับงานแข่งเบเบดนะครับ
เราต้องมาดูกันว่าในเกมที่2 ใครจะได้คะแนนไปเราต้องมาลุ้นดูที่กลางสนามแล้วนะครับ
เพราะว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นทริปไฟทริปแรกนะครับของแวนการ์ดแต่ว่าในอนาคตอันใกล้หรือไม่ใกล้ก็แล้วแต่นะครับผมอาจจะกลับมา comeback เบเบดนะครับและเป็นเบเบด X ด้วยนะฮะ
น้องเวเดอร์ได้ไปอีก 1คะแนนเป็น 2-0ครับผม
comeback แบบ comeback จริงๆอ่ะแบบ comeback แบบแข่งเลยทุกคนตอนนี้ก็เป็นลองเล่นเฉยๆนะ
ปิดด้วย
2 action token retire
มาเซอร์เคนดีทาย
Ready set 3 2 1 go shoot โอเคตอน
60,000 ถ้าไม่มี rear guard 23,000
มา
นี้น้องทั้งสองคนก็ชูสนามในรอบที่3 เรียบร้อยครับผม
second check โอ้ไม่เจอขี้อ่ะ
โอเค
มีโทเค็น 23,000เหมือนกัน
ปิดไปครับ น้องเวเดอร์ก็ได้อีก2คะแนนตอนนี้น้องเวเดอร์ก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว
ส่วนคู่ต่อไปครับน้องยามินแล้วก็น้องออโต้ครับผมขึ้นมา
พลังให้ vanguard พลังให้
อย่านะอย่านะโอเคไม่ได้
ได้เลยครับ
แล้วไป
นะมันอันนี้มันเป็นคีมันรวมกันเป็น33,000
33,000อันนี้ยืน
2 3
30,000 ก็ส่งคี
โอน
ดอพลังแวนดอการ์ดหนึ่งใบ
อันนี้ normal unit เท่านั้น
Ready set 3 2 1 go shoot
27,000
Perfect Guard
ตอนนี้น้องยามินและน้องออโต้ก็ชูสนามโอเคโอเวอร์ปิดไปครับ
Perfect Guard ทิ้งคิ
เบื่อ
น้องยามินได้ไปก่อน2 คะแนนครับผม
จั่วการ์ดโอ้โหมันจะออกอะไรเยอะขนาดนั้นคีน่ะ ไลท์เป็นลาคอนิกโอเวอร์ลอดเดอะคอ กิฟฟอร์ทู
ยิบมาจากไหนเยอะเลย
เดี๋ยว
ได้จากที่สะสมมาเยอะๆฮะ
ตัวเดียวไม่ต้องโชว์ไปเดี๋ยว
โอ้ย
ดีเอ็นมาเลย
Ready set 3 2 1 go shoot
ลีเจียน
ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชูสนามในรอบที่2แล้วนะครับผม
ลีเจียนเทียมมา <laughs>
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ2-0 น้องยามิน
คอลงมา
นำน้องออโต้อยู่นะครับ
คอลงมา คอคีลงมา
ต้องมาดูกันว่าน้องออโต้จะแก้เกมได้หรือเปล่าครับผมเพื่อเอาคะแนน
ถ่าย
ซอเอ้ย
เป็นการ ตีตื้นตามมานะครับ
โซบาสแล้วใช่ไหมโซบาสแล้วโอเค 21,000 2 คี
และทางด้านของสีแดงก็ทรงเริ่มไม่ดีโอเคเพิ่มไปครับ
21,000 2คีทุกคน
ปล่อย
เฮ้ยแน่ใจเหรอ
สกอร์ตอนนี้คือ 2-2ครับโอเค
ฮิวได้ให้พลัง แวะ
ทางแวน
ขอละ ไม่เจอ แล้วไปแล้วไป <laughs> แล้วไป
ฮิว
ฮิวได้
ไม่เด็ดนะโอเค
สีเท่ากันทิ้งก้ามือ3ใบ
แปะ
stand ขึ้นมานี่
แต่
stand ด้วย
ใช่
เช็คดีนะผมแกนเบิร์ดนะครับ
30,000 สี่ไอ เดี๋ยวก่อนนะ
31,000
31,000ได้เดียว
Ready set
ปั๊บแป๊บ
3 2 1 go shoot ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ชุดลงรอบที่3เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
43,000 อ่ะ
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ2-2นะครับเราต้องมาจับดูกันว่าใครจะได้คะแนนที่3 ไปครับผม
โซเคาน์เตอร์บาร์ โซบาร์ ลุก 31,000 2คี
แป๊บหนึ่ง 31,000ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บโอเค
โอ้โหจิบลี โอเค ตีไม่ ได้จบเทิร์นแล้วกันครับ
Ready set 3 2 1 go shoot
แอนเฟส
ตอนนี้น้องสองคนก็ชุดลงสนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมทางด้านของสีแดงและสีเหลืองนะครับ ทางด้านของน้องยามินตอนนี้ทรงเริ่มไม่ดีแล้วผมทางด้านของสีเหลืองนะครับ
ไลท์ ดาโกนิกเบดมาสเตอร์ โซเอล
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือน้องออโต้นำน้องยามินอยู่ที่ 3-2ครับผม
กิฟ วัน
Holy shit
เรียบร้อยครับผมโอเคน้องออโต้ก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยครับ
คลิปนี้ PP แรกแพ้แน่นอนผมเชื่อเลยนะฮะ
คู่ต่อคู่ของน้องมัดแล้วก็น้องซันครับผมมาที่สนามได้เลยครับ
ผมเชื่อเลยว่า EP แรกผมแพ้แน่นอนทุกคนวันนี้ EP แรกผมแพ้แน่ทุกคนเพราะว่า
ใจเย็นๆครับผม
ผมรีบบุกไงแล้วอีกอย่างหนึ่งตกฮิวไงเรียบร้อยเลยนะ
บอกครับ คัตเตอร์บัส ตัวนี้ มันลงจากมือเท่านั้น
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนคู่นิดนึงครับผมเดี๋ยวให้น้องแซมมาเจอกับน้องซันครับผมที่สนามได้เลยครับ
มาสเตอร์ เฮ้ยลืมไปเผาเรียทั้งหมด
เขาเลียอีกแล้ว
ตี23,000เหมือนเดิม เช็คฮิพลังให้โนฮา ฮิพลังให้โนฮา
โอ้ ชีตคีเราคีนะคีดับเบิลคีนะ
ลาโคนิกเบดมาสเตอร์
มา
เช็ค
น้องซันครับผมน้องซันขึ้นมาสนามได้เลยครับ
ฮิ
คีแล้วโอ้ยฮิวไปน้องฮิวยืน ยืนเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะยืนเท่าไหร่เนี่ย
ฮิให้นี่พลังให้นี่
โอเค
โอเคครับผม
ผมแพ้แล้วล่ะ
สำหรับคนที่แพ้นะผมไม่ต้องเสียใจไปนะครับเดี๋ยวมีการ
3 คีขนาดนั้น
30,000 40,000
คืนชีพครับผมเพราะว่าตอนนี้น้องมัดยังขาดคู่อยู่นะ
47,000
ครับ
normal unit เท่านั้น
อัน นี้โอ้ไม่ได้นี่หว่า
ลูกแรกผมเป็นของน้องโซเดวิดได้เลยครับ
3 คีเลยนะ ไม่เจอโอ้แพ้อีกแล้วซ้ำรอยจัดเลยก็ใครที่อยากติดตามผมต่อไปก็กดไลค์กดแชร์กด
โอเค น้องแซมไม่กลัวอันตรายเลยนะครับผม
subscribe ด้วยครับสวัสดี
Ready set 3 2 1 go shoot น้องเวเดอร์เช็คตัวดียวนะครับ
สวัสดีครับบาย
โอเคเบบิดเรียบร้อยครับผม
เอ๊วันนี้เคาน์เตอร์เขาออกจริงๆนะฮะ ก็บอกเลยว่า มันก็นะฮะทุกคน
ต่อเลยแมตช์ที่ 2 ครับ
ที่สอง
Ready set 3 2 1 go shoot
เอ้า
อันนี้ฟาวครับนี่ฟาวไม่นับครับผม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ฟาวฟาว
เจ็บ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 ไม่เป็นไรแค่นี้มดช้างกัดช้างกัด
Ready set 3 2 1 go shoot
Ready set
นี่ฟาวไม่รู้แล้ว
3 2 1 go shoot.
แต่ว่าถ้าออกจากข้างบนก็ถือว่าฟาวอยู่ดีครับ
ฟาวคู่ โอ้ย
ก็ยังไม่รู้ผลนะครับ Ready set 3 2 1 go shoot
น้องสองคนแรงด้วยก็จริงครับผมแต่มันกระเด็นออกสนามทั้ง
อะไรเนี่ยบ้าพลังกันไปแล้วนะฮะ
คนละรอบแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับอันนี้ over finish ครับผม
ตรงนี้นะครับ Ready set 3 2 1 go shoot
โอเค ต่อเลยครับยาวๆแต่ไม่ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวอีกประมาณ 2-3 เดือนพอ
โอเค น้องทั้งสองคนชุดสนามในรอบแรกแล้วนะครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไม่มีปัญหา Ready set 3 2 1 go shoot
น้องเพิ่มได้ไป2คะแนนครับ
เฮลไซส์ใส่คอมโบดันซอสนี่หว่า
ที่2ของเบบี เรียบร้อยครับ Ready set 3 2 1 go shoot ทางด้านของน้องพวกก็ได้ไปใช้ตัวสลัดฉลามนะครับผม
เฮ้ยคูดอีกแล้วอ่ะ
ตอนนี้ทางด้านของฉลามก็เหมือนจะหมดแรงเรียบร้อยโอเคน้องเวเดอร์ไปได้ไป1
นี่ spin finish ครับ
ว่า
คะแนนครับผม
Ready set 3 2 1 go shoot
เฮ้ย
ที่2ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ้าว อันนี้ over finish ครับผม
ชอบวิ่งออกเองอ่ะถ้าใส่ combo นั้นเนี่ยต้องใส่เขาบอกว่าพอซ้อ
Ready set 3 2 1 go shoot โอเคก็ชุดลงสนามเป็นที่เรียบร้อยผมทางด้านของน้ำซอสสีน้ำเงินเจอกับสีแดงของ
combo เดิมดีสุด
Ready set
น้องเวเดอร์นะครับ
3 2 1 go shoot
เรียบร้อยครับผมโอเค
เอา
โอ้อันนี้ extreme finish ไปเลยครับผม
โอ้ยสิ้นหวังมาก โอ้ย
แต่ไม่ได้หลักมาก
ต้องรอแบบต้องรอต้องรีบเก็บตังค์อะตอนนี้เพราะว่าผมบอกเลยว่าถ้าผมเก็บตังค์แล้วซื้อสองตัว
พร้อมครับ
starter ไม่ทันผมบอกเลยไม่ ได้นี่แน่นอน
Ready set 3 2 1 go shoot
วัน
Ready set
ของน้องเพิ่มก็เชิญของน้องเวเดอร์ลงมาในสนามได้นะครับผมคลิปนี้
ไม่ทันละไม่เป็นไรครับ
โอ้ burst
โอ้เบิร์ดเลย
ทางด้านของฉลามก็เหมือนจะหมดแรง้แล้วครับผม
โตเย burst ของเรา
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ 2-2 ผมแล้ว
โอ้ย อุ้ยรุนแรงจัง
เด้ง
ใครจะได้คะแนนที่3ไป
เลย
เด้งเหลือเกิน
โอเค น้องเวเดอร์ได้คะแนนที่3ไปครับ
รุนแรงจังเลย
แป๊บนึง ลองตัวอื่น
โอเคลองดันซอสหน่อยอยากโดนดันซอสตบ <laughs> ไม่ใช่ดันซอสครับ
3 2 1 go shoot
ดูว่า
Ready set
เอ้า
3 2 1 go shoot
ระเบิดเวลานี่หว่า
นี่ burst ไปครับ
ชุดลงสนามเป็นที่เรียบร้อยของทางด้านของสีเขียวและสีแดงนะครับ
เฮ้ยย้อนได้ด้วย
ส่วนสกอร์ตอนนี้คือ3-2น้องเวเดอร์ยังนำน้องเพิ่มอยู่นะครับผม
โอเค
เราต้องมาดูกันว่าน้องเวเดอร์จะได้คะแนนที่ 4 ไปเพื่อเข้ารอบ
พอเล่นเบเบดเบคเป็นแล้วเพราะว่าช่วงคลิป Birthday Trip นะผมสามารถเล่นได้เริ่มเล่นเป็นแล้วนะฮะแล้วคลิปที่ลองเล่นเบเบด
หรือเปล่าครับ
X EP ที่ EP 1ด้วยนะ โอเค
Ready set 3 2 1 go shoot
ทั้งสองคนยังมีแรงอยู่นะครับ ผม
โอ้โห
Extreme มาทีเดียวนะฮะจังหวะนี้
extreme ตัวเองไหมครับ
ตอนนี้เริ่มเกมครับผมระหว่างสีเขียวและสีแดงโอเค
ระเบิดในรางระเบิดตัวเองเหมือน creeper นะฮะ
สามเท่าครับ
แต่ว่าตัวเป็นสีแดง งงเลยจังหวะนี้
โอเคครับผมลูกสุดท้ายผมคะแนนตัดสินแล้วครับ Ready set 3 2 1 go shoot โอเคน้องเพิ่มก็เข้ารอบเป็นที่เรียบร้อยครับผม คู่ต่อไปครับเป็นคู่ของน้องออโต้แล้วก็น้องกันครับผมมาที่สนามได้เลยครับ
คิดถึงภาคเบิร์ดเลยที่ไปอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเซอีกแล้ว เซอีกแล้วทุกคน
เรียบร้อย spin finish
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค
ชื่อคลิปมันก็บอกอยู่นะครับว่า
ครับอยู่ครับผม ระหว่างน้องแจมนะแค่1คะแนนครับก็เข้ารอบ
Vanguard
ส่วนคู่แพ้ก็ไม่ต้องสนใจแล้วครับเพราะว่าคุยได้เลย
Trip Fight นะครับซึ่งผมก็มาเที่ยวเลยนะฮะก็ ที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับบอกเลยว่า
เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวคู่แพ้นะครับผมมีน้องลูกหมีน้องโฟกัสน้องมาวินแล้วก็น้องแซมครับผม
คลิปนี้ มันแน่ๆเพราะว่า มันจะมีทั้งเบเบดทั้งอันนี้ด้วยนะครับแต่ว่า
เดี๋ยวแข่งเป็นคู่เพื่อหาคู่เป็น
ก็เป็นทริปไฟที่มีการเที่ยวด้วยนะครับบอกเลยว่าสุดๆจริงๆนะฮะ
คู่ของน้องนะครับผมในการคุมทีมนะครับ จะให้คู่ของน้องลูกหมีแล้วก็น้องโฟกัสขึ้นมาที่สนามได้เลยครับผม
แต่ทริปไฟกันน้อยๆนะฮะก็มาแข่งเบเบดนะครับบอกเลยว่า ผม comeback แน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับบอกเลยว่า นะครับ ไอที่ปิดคลิปเมื่อตอนที่เล่นเสร็จคือไม่ใช่นะครับทุกคน <laughs> มันปิดคลิปของจริงอันนี้วันนี้ของจริงละ ก็ใครที่อยากติดตามผมต่อไปก็กด
ครับผม
ไลค์กดแชร์กด
Ready set
subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
3 2 1 go shoot
ไปเล่นเบเบต่อแล้วนะฮะเดี๋ยวก็กลับแล้วประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะฮะก็จะไปกินข้าวก่อนกลับบ้านเนาะสวัสดีครับผม
ครับผม